ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ นับถอยหลัง ไปเกือบสามร้อยปี ครั้นกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานี มีเถระ แห่งดินแดนศรีวิชัย ผู้คนต่างเรียกขาน ท่าน ในนาม หลวงปู่ทวด ได้เดินทางธุดงค์ มุ่งสู่เมืองหลวง ครั้งมาถึงฐานถิ่น วัด เจดีย์ ด้วยมีสหายธรรม มีผู้เรียนวิชาธรรม ยังเมืองคอน นามว่า ขลัวทอง เลยถือโอกาส แวะเยี่ยมเยือนมิลืมเลือนว่าสหายเป็นสมภารเจ้าวัดอยู่ ในการนั้น หลวงปู่ทวดเอง ได้นำพากายาเด็กชายหมายให้ปรนนิบัติ ด้วยเห็นว่า ฐานถิ่นนี้ ต่อไป จะสิวิไล เจริญรุ่งเรือง จึงบอกเด็กชายผู้นั้นว่า เจ้า จงอยู่ที่นี่ เถิด จะก่อเกิดผลดี มีความหมาย ด้วยเจ้าจง เฝ้าสู่ดัง คำเราทำนาย ให้มั่นหมายเจริญในเชิงธรรม แล้วกำชับเพื่อนธรรม ขอฝากเด็กชายผู้นี้ด้วย จากนั้น ก็เดินทางธุดงค์ต่อไป ยังอยุธยา ราชธานี เด็กชาย จึงกลายกลับ เป็นเด็กวัดเจดีย์ นับจากนั้น เป็นต้นมา ดังมีเรื่องราว ในตำนานเมือง นครศรีธรรมราช กล่าวถึงเหตุการณ์ ครั้น เจ้าพญาคืนเมือง มีท้องตรา มายังเมืองอะหลอง ตำบลฉลองในปัจจุบัน มีบันทึกว่า มาถึงเมืองอะหลอง แวะพักหนึ่งคืน นมัสการสมภารทอง มีศิษย์เกะกะ ชื่อไอ้ไข่ เด็กวัด ถึงจะเป็นเด็กเกะกะ ซุกซน แต่ไอ้ไข่ ก็เปี่ยมด้วย อานุภาพพิเศษ แปลก แตกต่างจากเด็กทั่วไป ชอบช่วยเหลือผู้คน หากใครมีปัญหา ที่หมดปัญญาที่จะแก้ไข เป็นต้องมาออกปากไอ้ไข่ ทุกคราไป จึงไม่มีใคร เกลียดชัง ถึงจะซุกซนเกเร ด้วยเป็นเด็ก ที่จริงจัง ทั้งวาจาและจิตใจ รับปากใครแล้ว เป็นต้องทำให้ได้ ถึงจะเป็นอันตรายก็ตาม ว่ากันว่า ควายตัวไหนพยศ หากไอ้ไข่จับหางติด จะไม่ปล่อย เป็นเด็ดขาด ถึงควายจะวิ่งอย่างไร จนควายตัวนั้น ต้องละพยศ หมดฤทธิ์ ไอ้ไข่ จึงกลายเป็นเด็ก ที่เป็นขวัญใจของคนในยุคนั้น เด็กชายอยู่วัดเจดีย์ จนวันหนึ่ง รู้ด้วยญาณของเด็กศักดิ์สิทธิ์ ว่าพระอาจารย์เราจะเดินทางกลับ ครั้นจะอยู่รอรับ ก็กลัวท่านจะพาตัวกลับไป ด้วยสัจจวาจา ที่ให้ไว้ว่า จะอยู่ดูแลสถานที่นี้ จึงเดินมุ่งหน้าลงในสระ หมายสละกายเหลือเพียงจิต เพื่อสิงสถิตดูแล ดังคำที่ได้ให้ไว้ กับหลวงปู่ทวด จากนั้น ก็ไม่มีใคร เห็นเด็กชายคนนั้น อีกเลย ไม่พบ แม้แต่ร่าง ไม่เห็น แม้แต่เงา ด้วย พลีกายละสังขาร เหลือแต่ดวงวิญญาณ รักษาฐานถิ่น วัดเจดีย์ สืบมา ตำนาน คือตำนาน ที่เล่าขานกัน สืบมา เรียบเรียงโดย ออส ตามพร ลิง ด้วยความศรัทธา สาธุ ซีอาร์ ธรรมะ สวัสดี ขออนุญาตนำมาแบ่งปัน ขอให้ชีวิตที่เหลืออยู่ ปังปัง มีความสุขกาย สุขใจ มีรักที่ดี มีมิตรที่ดี มีการงานที่ดี มีลูกลูกที่ดี มีฐานะ ที่ดี มีเงินไหลนอง ทองไหลมา อย่างมิขาดสาย ร่ำร่ำรวยรวย สาธุ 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 ไอ้ไข่ พลิกชีวิตให้ ตามคำขอ ด้วยเธอ ใครแชร์ ขอให้ชีวิต ปังปัง ดังที่หวัง สาธุ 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 ที่มา เพจ เฟซบุ๊ก นันทนา จากกลุ่ม ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ พลังศรัทธา นำมาซึ่ง ปาฏิหาริย์ เสียงอ่านโดย ประพิญญพัฒน์ ด้วงลา เพจ เมตตาธรรม นำทาง เก้า เก้า